อ่าสบายดีพี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวพระธาตุอิงรังเด้อพี่น้อง บรรยากาศสิเป็นจั่งใดมาเบิ่งนำกันเลย โอ้ สวยงาม ซื้อบักเบ็งนี่ก็ได้ งามอีหลีเนาะ พระ โอ้ พระสาธารณเจดีย์พระธาตุอิงรัง บ่อนจุดเทียน โอ้ ถ่ายรูป เอ้า
สำเร็จแล้วขอพรได้บ่ เออ ให้ได้มาเป็นหัวหน้าสาขาสวรรค์เนาะ
โอ้ มีแต่พนักงานเนาะ
นี่แหละมาทางคณะกรรมการได้ก็ได้เด้อทางการทรายเนาะ เออเขามีศรัทธา จากสาวพันกีบเออเดี๋ยวครับได้เด้อขน่อยเด้อขอบคุณขอบคุณน้ำเจ้าศรัทธา ที่ได้มาอุปโมทนาเนาะมาบริจาคเนาะซอยสังวัดสังว่าปฏิสังขรณ์ได้บุญแล อ่าขอเชิญเนาะถ้ามีศรัทธาอยากมาบริจาคต่อเนาะ
โหหลายแท้ ไว้นี่ให้เจ้าเขาไว้นี่
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะ
การปรารถนาสิ่งใดเราก็ขอให้ได้สมหวังสมหวังเนาะโพยภัยยังจะสุมีมาต่อ ให้มีอายุวันละสุขะพละ
ไอ้ครูนี่แม่เสียงเพชร
โอ้ยลืมปลดเกิบ
ไอ้ครูนี่แหละเสียงเพชรจังสิมีครู
เอาตั้งขางไงที่
อืม
เปิดมาแล้ว ปิ้วใช่ไหม
เออคุณอันนั้นเด้อ ไปปลูกแกงกัน ให้เงินใบห้าสิบพัน บ่ มีแต่ใบสิบพัน โดยโดย ถ่ายวิดีโอให้เจ้า งาม
อันนี้ก็มีนางกาบแก้วเนาะสิทธินรงค์ศรีเนาะได้มาบริจาคห้าสิบพันกีบเนาะนครไกรสอนอันนี้นะครับเป็นไปได้เด้อขอบคุณขอบคุณเป็นหลายๆนางบุภา ความครอบครัวมาจากบ้านน้องพญาเนาะเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ หนึ่งแสนกีบเนาะอันนี้นะครับเป็นไปได้เด้อขอบคุณขอบคุณเป็นหลายๆบุญคำนำสู่เด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะครอบคลุมสุ่มเย็นในขอบในครัวการสร้างหน้าที่การงานเด้อเด้อเนาะให้มีอายุวันละสุขะพละบันยืนบันเยิน อ่าถ้าว่ายังมีอีกท่านเด้อเรามีศรัทธาอยากมาบริจาค
พระธาตุอิงรัง แขวงสะหวันนะเขต
อ่าแต่ก็ไปคนแทนหยอกตามยิงจากตาย
ไปเที่ยวพระทาดอิงรังแล้วก็ตำข้าวปุ้น
ถ่ายเอาคนถ่ายคนตามเนี่ยอาจจะถ่ายถ่ายแต่โขก
โอ้แซ่บๆเลย โอ้
โอ้
โอ้คนตำก็งามไปใช่ไหม
ย จะถ่ายใครต้องคนตำพร้อมถ่ายเอาไปค่ะพร้อมเขาบอกนะ
เออทายไปค่ะแม่นแล้ว มีแต่ดาราจำเป็นไปเลย แซ่บๆครับ
อันนี้อ้ายเขามาถ่าย
ทางอยู่บ่ โอ้มีเนี่ย
เห็นงามๆเลยอ้าย
โอ้ย งามงามงามเมื่อทุกคนแหละ
ป้าถ่ายคนกับจึ้งขนาดนี้เลยไม่มาถ่ายคนกัน
เออ อันนี้คือบ้านธาตุเนาะ
ถ่ายเอาเบิดบ่ถ่ายเอาแต่คนละ ถ่ายเอาคนแบบ ศาสนาเลยไหม สาวผัดร้อยผู้บ่าวผัดบ่ร้อย
เขากินมาแล้ว
คันบ่ร้อยแล้วจะส่วนนะว่าแท้
บรรยากาศ เย็นสบาย ครับคุณเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ส่งสุดท้ายละ